สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมาย แฮปปี้นะคะทุกคนวันนี้แม่ปูนะคะจะพาทุกคนมาดูนะคะ มาชมไม้เนาะตัวนี้ก็คือเป็นกลุ่มของ รามเกียรติ์นะคะ ก็คือกลุ่มหนุมานนะคะทุกคน วันนี้แม่ปูจะมา ชวนทุกคนดูนะว่าความต่างระหว่างหนุมานอมพลับพลากับ หนุมานเข้าเฝ้าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เริ่มที่ต้นแรกเลยค่ะต้นนี้ก็คือ หนุมานอมพลับพลานะคะทุกคน ตัวหนุมานอมพลับพลาเนี่ยใบเขาจะเป็นใบรูปโพนะคะ เป็นใบโพแต่ใบใหญ่ ขอบสีเขียว กระดูกใบจะออกเป็นสีชมพูเลือดหมูนะคะ แล้วก็มีเม็ดสีขาวๆกระจายทั้งใบเลยค่ะ ลวดลายเมื่อเขาแก่มากขึ้นเนาะ ลวดลายเขาก็จะเป็นแบบ ลายไทย ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือใต้ใบจะมีหู แต่ต้นนี้ ไม่มีหูนะคะ แต่บางใบก็จะมีหูนะคะ ตอนใบเล็กๆก็จะใบไทยเรียวยาวปลายแหลมนะคะ สีก็จะอ่อนแต่ เมื่อโตขึ้นสีจะค่อนข้างจัดขึ้นเนี่ยใบเล็กเพิ่งออกนะคะ หลอดใหม่ ก็กระดูกใบก็ออกสีเลือดหมูอ่อนๆนะคะ และในส่วนของก้านใบก็จะออกสีเขียวอมแบบ อมแดงอ่อนๆนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้าค่ะทุกคน ตัวนี้ก็คือ ลักษณะของหนุมาน เข้าเฝ้านะคะทุกคน ใบของเขาก็จะเป็นรูปใบโพนะคะ ก็ ใต้ใบก็ไม่มีหู แล้วก็ใบโพเนี่ยก็จะเป็นใบโพเล็กๆ แค่เท่าฝ่ามือของเรานะคะ ในส่วนของขอบใบเขาก็จะเป็นขอบใบสีเขียว แล้วก็มี ใบมีสีขาวกระจายปลายใบขอบใบนะคะ ในส่วนของกระดูกใบก็จะเป็นออกสีชมพูนะคะ ชมพูแบบชมพูอ่อน ชมพูแบบแจ่มๆอะค่ะทุกคน ในส่วนของใบอ่อนของเขาก็จะเป็นเรียวเหมือนกันนะคะ ยังไม่เป็นใบโพเท่าไหร่ เป็นใบเรียวๆอยู่ปลายใบแหลมๆนะคะ ในส่วนของก้านเขาก็จะเป็นก้านแบบสีออกแดงอ่อนๆนะคะ เนาะก็เป็นใบเหมือนแดงอ่อนแบบ ใบ ใบโอ้ยขอโทษทีแดงอ่อนแบบเหมือนบัวนะคะเนาะก็เป็นลักษณะของ บอนสีทั่วไปเลย แต่ความโดดเด่นของหนุมานเข้าเฝ้านะคะทุกคน ความชมพูของเขาเนี่ยประทับใจสำหรับคนที่ชอบความชมพูนะคะชมพูเขาจะชมพูแจ่มสวยงามนะคะ ก็จะเห็นได้ถึงความต่างนะคะถ้าหนุมานอมพลับพลาใบของเขาก็จะเมื่อใบใหญ่เต็มที่นะคะ เขาจะใหญ่ใหญ่เท่าลูกฟุตบอลเลยอะทุกคนแล้วก็เป็นลักษณะใบโพเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างหนาและแข็งแรงนะคะส่วนหนุมานเข้าเฝ้าใบของเขาก็เป็นใบโพเหมือนกันแต่ขนาดใบก็จะเล็กกว่าเยอะเลยนะคะทุกคนก็แค่ฝ่ามือเดียวแค่นั้นเองนะคะก็เราก็สะสมไว้ไม้ความต่างวันนี้เนาะ ความต่างของไม้แตกต่างกันไปแบบ เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเราก็เก็บสะสมทีละตัว2ตัวแล้วก็มาเรียนรู้ทีละต้นนะคะว่าแต่ละต้นลักษณะ แตกต่างกันอย่างไร เราจะถูก เขาหลอกไหมหรือยังไงนะคะสะสมไว้ เพื่อ ความสวยงามนะคะเพื่อความสุขของเราเนาะความสุขปลูกได้นะคะกับแม่ปูนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนรักไม้ไทยกันเยอะๆนะคะ เนาะ คลิปนี้แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมัยแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆที่แม่ปูจะทำเกี่ยวกับไม้สีหรือการเกษตรอื่นๆมาฝากทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ